สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับรายการก่อนนอนคืนนี้ EP ที่
4จ้า
เย้ EP ที่ 4 แล้ว โอ้เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนิยามของคำว่าช่างมันพี่ตาเคยช่างมันไหม
โอ้ย บ่อย
ช่างมัน มันเป็นคำสั้นๆง่ายๆ พอเวลาเราพูดแล้วเราจะหัวเราะ แต่พอมันอยู่ในสถานการณ์อะเราจะพูดคำว่าช่างมันด้วยความไม่ขำนะ
ไม่มันไม่ขำหรอกมัน
เออแล้วก็เนี่ยอ่านรักสองปีเหี้ย
บอกว่าช่างกูเนี่ยกูยกมือขนาดนี้กูจะให้กูยกขนาดนี้สลัดผักนี่กูเลยพูดเลยเจ้ากูจะแดกไม้เข้าไป
มันต้องใกล้ๆก็พี่เสียงไม่ชัดอะ
จะแดกไม้เข้าไปอยู่แล้วค่ะ เอาใหม่เอาใหม่ถึงตัวไหนช่างมันใหม่
อ่ะอย่างคำว่าช่างมันอย่างเงี้ย มันก็ใช้ได้หลายโอกาสใช้ได้หลายสถานการณ์พี่ต้าลองยกสถานการณ์ที่
ก็หน้ามึงมันยังอยู่อย่างนี้เอามา
อ่ะโอเคเราก็ให้พี่ต้ายกตัวอย่าง
เอาใหม่มึงจะขำไม่ได้ไม่ได้ตัวอย่างอะไรอุตส่าห์เลิกขำแล้วเอาไหม5 4 3 2ขึ้นนี่ไงนี่ไงหันไปหันก็ไปติดกำแพง
โอเคอ่ะเดี๋ยวจะให้พี่ต้าเล่าประสบการณ์ที่ใช้คำว่าช่างมันให้ฟังบ้าง
อย่างช่างมันเนี่ยนะถ้าเกิดว่าภาษาไทยเราจะเรียกว่าช่างมัน
เนี่ย
ไม่ใช่คือแบบว่าคิดว่าจะพูดภาษาอังกฤษด้วยแล้วก็กระแดกไงแล้วก็หัวเราะตัวเอง
โอ้
โอ้ย
ย
มึงจะพูดไหวหรือกูจะเปิดแล้วเอาไหม5 4 3 2 1ขึ้นอยู่กับอารมณ์ด้วยบางครั้งเราก็แค่ช่างมันบางครั้งก็ช่างมันอะไรเงี้ยมันก็จะมีหลายอารมณ์ถ้าเราเริ่มโกรธมึงจะหัวเราะทำไมล่ะ
ช่างมัน
ขนาดอยู่คนละมุมนะ
กูพูดว่าช่างมัน
เอา
6 นาทีขำไปแล้ว4 นาที
เอานะ มึงก่อนเลยไปแม่งมึงจะขำขนาดเนี้ย
ก็พูดไปดี
กูยังไม่พูดมึงก็ขำแล้วอะ เอายัง
เออเอาเลย
อ่ะ แค่อ่านเฉยๆแล้วแล้วมึงขำทำไม
เออเออ ก็คำว่ากูจะตดแล้วก็กันอยู่